รีวิวสภาพหลังใช้งาน iPhone 15 Pro มา หนึ่ง ปียังน่าใช้ไหม วันนี้เราจะมาคุยกันแบบสั้นๆกันครับ ผมเชื่อว่าในช่วงที่ iPhone รุ่นใหม่ออกมานะครับ หลายๆคนก็น่าจะพยายามไปเก็บ iPhone รุ่นเก่าเนอะเพราะว่าเหมือนมีคนขาดทุนมาให้แล้ว แล้วราคาก็ค่อนข้างจะน่ารักมากๆนะครับ แล้วก็ใน iPhone 15 Pro ผมเชื่อว่าก็จะมีคนที่รู้สึกว่า เฮ้ยซื้อ iPhone 15 Pro ก็พอไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับ มากมายขนาดนั้นนั่นเองนะครับ ก็เลยอยากมาแชร์การหลังจากใช้งาน หนึ่ง ปีแล้วแบตเตอรี่เหลืออะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ เรื่องแรกพูดถึงเลยก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่ ผมใช้งานแบตเตอรี่นะครับไม่ได้มีการถนอมใดๆ ไม่ได้มีการถนอมเป็นพิเศษก็คือใช้งานทั่วไปแบตหมดก็ชาร์จขึ้นรถก็ชาร์จนะครับ Apple CarPlay ก็ชาร์จเนาะแบตเตอรี่ผมนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมแคปจอไว้ละไม่เป็นไรผมขึ้นไว้ให้เนาะก็ cycle count นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง ซึ่งก็โอเคนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะอะไรคือมันก็ได้ชาร์จเฉลี่ยประมาณวันละหนึ่งวันก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ครั้งประมาณนี้นะครับสำหรับแบตเตอรี่เขาของผมแล้วก็ maximum battery health ก็ยังเป็น normal อยู่นั่นเอง การใช้งานผมว่า drop ไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับเจ้าตัวแบตเตอรี่ที่มันแบตหมดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ผมว่าไม่ใช่เป็นปัญหาใดๆ เพราะว่า สิบห้า Pro ก็ไม่ใช่เครื่องที่แบตหมดเร็วอะไรมากมายนั่นเองนะครับ ก็แบตเตอรี่ยังดีอยู่เนาะสำหรับคนซื้อมือสองนะครับผมว่าปีหนึ่งมันก็ดีแหละดีทุกคนนะครับผมไม่ค่อยเห็นคนที่ต่ำกว่านี้เยอะนะ ต่ำกว่านี้น้อยสุดก็น่าจะประมาณหก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็ยังไงเดี๋ยวด้วยความที่เพื่อนผมใช้ iPhone 15 Pro นะครับค่อนข้างจะเยอะมากๆเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าแต่ละคนนะครับแบตเตอรี่เหลือกันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็แบตเตอรี่เขานะครับเท่าไหร่นั่นเองนะครับเรื่องต่อไปที่ต้องพูดถึงก็คือราคาในปัจจุบันครับราคาในวันนี้จริงๆต้องบอกว่า Apple มา discontinue ในการผลิตเจ้าตัว iPhone 15 Pro มาแล้วเว้ยฉะนั้นสิ่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือราคาที่ไม่ได้อยู่บน Apple Store ที่เราสามารถอ้างอิงได้นะครับราคาที่ผมไปเจอใน เอ เอส ในวันนี้นะครับอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ซึ่งถูกกว่า iPhone 16 Pro นะครับอยู่ประมาณ สามพัน บาท ถามว่าคุ้มไหมผมว่าก็ไม่ได้คุ้มเท่าไหร่หรอกครับ แต่ทั้งนี้โอเคผมกด Shopee เนี่ยตอนนี้เลย iPhone 15 Pro ราคาเท่าไหร่ iPhone 15 Pro ใน เอส พี วี ไอ นะครับตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท Studio เซเว่น สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท อื่นๆนะครับก็ไม่ได้มีอะไรก็ราคาประมาณนะครับ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน ซึ่งก็ถูกกว่า iPhone สิบหก Pro ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาท ก็เป็นตัวเลขที่โอเคนะในแต่ละปีก็ต่างกันประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเล็งมือ สอง หลังจากที่ใช้งานมาประมาณปีหนึ่ง ราคาเท่าที่ผมได้เจอนะครับ ราคาอยู่เริ่มต้นประมาณ สองหมื่น กลางๆ แล้วแต่สภาพนะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปถ้าสภาพดีก็ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน สำหรับ สองร้อยห้าสิบหก กิก ถ้า ห้าหนึ่งสอง ประมาณ สามหมื่นถ้วนนะครับ แล้วก็ถ้าหนึ่งเทราไบต์ก็บวกขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะมากนั่นเองนะครับสำหรับราคาทั้งมือ หนึ่ง มือ สอง สิ่งที่มีความแตกต่างกันคร่าวๆของทั้ง สอง เครื่องทั้ง สิบห้า Pro สิบหก Pro นะครับ ก็หลักๆนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Camera Control ของเจ้าตัวเครื่อง สิบหก Pro แหละครับ แต่ก็คือหลักๆโอเคถ้าเรากดใช่ปะมันก็เข้ากล้องได้เร็วขึ้น แต่ถามว่าตรงเนี้ยตัวเครื่องนะครับสมมุติผมใช้ สิบห้า Pro ใช่ปะเข้า Action Button นะครับ แล้วก็ปรับเจ้าตัว Action Button อ่ะเป็นกล้องเว้ยเรากดค้างไว้หนึ่งครั้งนะครับ มันก็เป็นกล้องเหมือนกัน ผมว่าไม่ได้มีความแตกต่างนะครับกันเป็นนัยยะ แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าเรากดถ่ายรูปใช่ปะเรากดตรงนี้ได้เลย อันนี้เราก็กด volume บวกนะครับในการถ่ายรูปได้เหมือนกัน ก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ อื่นๆผมว่าแทบไม่มีความแตกต่างกันเลยครับ ทั้งความเร็วกล้องโอเคคูณสามคูณห้าที่มีความแตกต่างกันเนาะสเปคผมว่า สิบห้า Pro ไปต่อได้ยาวๆ สามสี่ ปี ไม่ได้มีความแตกต่าง เป็นนัยยะชัดเจนกับ iPhone สิบหก Pro เลยใช้งานได้สบายใจมากๆนะครับ แล้วก็น่าจะมีคำถามหนึ่งที่หลายคนถามก็คือระหว่าง ห้า Pro กับ iPhone สิบหก เราจะเลือกซื้ออะไรดี อันนี้คือ สิบห้า Pro vs สิบหก นะครับ ก็ผมบอกได้เลยว่าจากที่ผมใช้มา สอง เครื่องนะ iPhone 15 Pro ไม่มีอะไรที่สู้ iPhone สิบหก ไม่ได้เลย ยกเว้นสีสันที่สวยงามกว่าของ iPhone สิบหก ซึ่งก็นั่นแหละครับ ก็สำหรับผมนะ ผมว่าถ้าไม่ได้แคร์มือสองอ่ะเราไม่นับมือหนึ่งเพราะผมรู้สึกว่าการซื้อมือหนึ่ง สิบห้า Pro ในวันนี้ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ ถ้าเราจะซื้อมือ สอง เทียบกับ สิบหก มือหนึ่งอ่ะไม่ตัดความเป็นมือสองอ่ะถ้าตัดความเป็นมือ สอง ไปผมว่า สิบห้า Pro ได้อะไรหลายอย่างที่ดีกว่ามากๆ จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ยู เอส บี-C ที่เร็วกว่านะครับ แล้วกล้อง tele ผมว่าเป็นประโยชน์ในการใช้งานจริงได้มากกว่านั่นเองนะครับ สรุปแล้ว iPhone 15 Pro นะครับถือว่าเป็น iPhone รุ่นหนึ่งที่มีความคุ้มค่ามากๆ ถ้ามองในแง่ใช้งานทั่วไป ไม่ได้มองว่าแบบหุ้ยของมันมาปีหนึ่งแล้วอะแต่ของปีหนึ่งมันก็ยังดีมากๆอยู่นั่นเองนะครับ ถ้าคุณไม่ต้องมาซีเรียสอะไรพวกเนี้ย สิบห้า Pro ยังเป็นทางเลือกที่ดีมากๆ ไม่ต้องอัพเป็น สิบหก Pro หรือว่าซื้อ สิบหก Pro ก็ได้นั่นเองครับ จริงๆแล้วนะครับ ใครที่สนใจ iPhone รุ่นอื่นๆเนาะเราก็มีคลิปนะครับรีวิวทั้ง iPhone สิบหก iPhone สิบหก Pro iPhone สิบห้า Pro iPhone สิบห้า แนะนำหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ใครที่สนใจคอนเทนต์เกี่ยวกับ iPhone นะครับ ก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยในช่อง The Peak ช่องนี้นั่นเองครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง The Peak ของผมด้วย ส่วนวันนี้ First Up ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ